ชายดวงซวยคนนี้ชื่อบูธไม่ว่าจะเชียร์ฮอกกี้ทีมไหนก็มักจะแพ้อยู่ตลอด สุนัขก็ชอบฉี่ใส่โซฟาตัวโปรด ขับรถไปทางไหนก็มักจะรถติดอยู่เสมอ พอมาถึงที่ออฟฟิศเขาก็ยังถูกเพื่อนเยาะเย้ยเรื่องผลการทำงาน บูธโมโหสุดๆ จึงไปคุยกับหัวหน้าของเขา หัวหน้าเห็นแก่เขาที่เป็นพนักงานเก่าแก่ จึงตัดสินใจให้โอกาสเขาได้เป็นพิธีกรถ่ายทอดสด เขาตื่นเต้นและดีใจมาก คิดว่าตัวเองจะได้เลื่อนขั้นสักที แต่พอหัวหน้าสถานีกลับมาบอกว่าคนที่ได้เลื่อนขั้นนั้นก็เป็นคู่แข่งของเขา บูธทั้งโกรธจนพูดไม่ออก
Bruce, talk.
Hi, Susan.
Oh, thank you.
ทุกคนต่างถอนหายใจอย่างโล่งอก แต่เขาก็ได้เริ่มก่อเรื่อง พูดจาเพ้อเจ้อทำตัวบ้าบอต่อหน้ากล้อง ไม่แปลกใจเลยที่เขาจะโดนไล่ออกทันที ระหว่างทางกลับบ้าน เขาได้ช่วยคนขอทานที่กำลังโดนรังแก แต่กลับถูกตอบแทนด้วยบาทา พอกลับมาที่บ้าน เขาก็พานใส่แฟนสาวทำให้เขาโดนไล่ออกจากบ้าน บูธได้ขับรถเล่น หวังจะสงบสติก็ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้น บูธโมโหมากขึ้นไปอีก วันนี้เป็นวันที่แย่ที่สุดในชีวิตของเขาแล้วเขาสาบานว่าจะไม่เชื่อในพระเจ้าอีก เพจเจอร์ในกระเป๋าของเขาก็ดังขึ้น ขึ้นโชว์เป็นเบอร์ที่เขาไม่รู้จัก เขาจึงไม่ได้รับ วันต่อมามันก็ดังขึ้นอีก เขากำลังหงุดหงิด เขาจึงเขวี้ยงเพจเจอร์ทิ้งไป จนถูกรถคันหนึ่งเหยียบจนละเอียด แต่มันก็ยังดังไม่หยุด เขาจึงโทรกลับไปที่เบอร์นั้นด้วยความสงสัย ปลายทางบอกว่าอยากจะแนะนำงานใหม่ให้กับเขา เขารีบไปตามที่อยู่ที่ได้มา ก็เห็นชายแก่คนหนึ่งที่กำลังถูพื้น เขาไม่ได้สนใจและจะขึ้นไปหาบอสของที่นี่ พอขึ้นไปแล้วก็ยังเจอชายแก่คนเดิม ชายแก่ได้ถอดเสื้อนอกออก พลางพูดว่าตัวเองก็คือบอส แถมยังพาบูธไปดูเอกสารด้วย พอดึงออกมา มันก็ดันเขาพุ่งถอยหลังไปหลายเมตร ลิ้นชักนี้ใส่คำพร่ำด่าของเขาไว้นั่นเอง
God has taken my bird and my bush. God is a mean kid with a magnifying glass. Smite me, O mighty smiter.
คำด่าพวกนี้เขาได้ยินจนชินแล้ว ตอนนี้เขาอยากให้บูธลองเป็นพระเจ้าสักเจ็ดวัน แต่เขาต้องรักษาความลับนี้ไว้ บูธไม่เชื่อเรื่องที่เขาพูดมา ระหว่างทางกลับบ้านก็พบว่าตัวเองมีพลังขึ้นมาจริงๆ เขาก็ได้เป็นตัวแทนของพระเจ้า เขาดีใจสุดเหวี่ยง และใช้พลังเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ไปแก้แค้นคนที่เคยแจกบาทาให้เขา เขาบอกให้พวกนักเลงขอโทษ แต่พวกนั้นกลับหัวเราะเยาะเขาแทน
We'll apologize. The day a monkey comes out my butt, then you get your sorry. How about that?